สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green วันนี้นะคะก็มากับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ 5KVA นะคะ หรือว่า 5,000 VA นะจ๊ะ รองรับไฟตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง 90 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ย 5K นะคะ microtek Dr. Green นะคะ ตัวละ 6,500 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ปรับไฟไวมากค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยรีวิวจากลูกค้าเนี่ยเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ เขาก็จะไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะไปใช้ที่บ้านที่สวนนะคะ หรือว่าจะเอามาคุมนะคะ พวกปั๊มน้ำมอเตอร์ต่างๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใช้ดีจนต้องแบบว่ามารับที่หน้าร้านนะคะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติแท้ 100% นะคะ มี 1 หน้าจอแสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออก รีเลย์ขนาดใหญ่ปรับไฟไวนะคะ ระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ ยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ ทุกคนถือว่าคุ้มมากค่ะและที่สำคัญนะคะ นี่ก็คือจะเป็นรีวิวนะคะว่าที่ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีหน้าจอ 1 หน้าจอที่เคยบอกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะมีอะไรคะเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer หรือว่าตัว main นะคะ แล้วก็จะมีบายพาสนะคะในตัวด้วยนะคะ ถือว่าการใช้งานการทำงานถือว่าดีนะคะ และเบรกเกอร์ 2 ตัวถือว่าดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะดูนะคะว่าหน้าจอเนี่ยเวลาปรับไฟเพิ่มไฟเนี่ยก็จะมี 1 หน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงสถานะเป็น2สถานะนะคะ ว่าไฟเข้าเท่าไหร่ไฟออกเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมปรับไฟสวยไฟดีไฟเร็วนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยเขาก็ไปใช้นะคะในบ้าน หรือบางที่นะคะก็ไปใช้ที่วัดนะคะ พระอาจารย์ก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะคะ ไปใช้ที่วัด เอาไปใช้คุมนะคะ ในศาลาในกุฏินะคะ หรือว่าจะไปใช้คุมในปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็สามารถใช้ได้คุมได้นะคะ และที่สำคัญที่มันคนใช้เยอะเพราะว่าปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวและเป็นรุ่นที่อัตโนมัติแท้ 100% ด้วยค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะกล่องแข็งแรงแพ็คอย่างดีมีโฟมหนากันกระแทกนะคะ มีวัสดุกันชื้นนะคะ แล้วก็แถมพวกพักนะคะ หรือว่าก็มีพวกตะปูนะคะ มีกระดาษที่ทาเพื่อที่จะวัดเจาะนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ ขนาดรวมกล่องอยู่ที่ 30 คูณ 20 คูณ 25 เซนนะคะ หนักอยู่ที่ 10 กิโลค่ะทุกคนค่ะ ถือว่าหนักมากนะคะ หม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะค่ะ บางคนนะคะจะถามว่าเวลาที่จะสั่งซื้อสินค้าเนี่ย สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านที่ไหนได้บ้าง ช่องทางไหนนะคะ หรือว่าจะติดต่อทางไหนได้นะคะ ก็สามารถที่จะสแกนบาร์โค้ดนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0926382229 นะคะ หรือว่าจะเบอร์ 82366 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382723 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด 5 kVA Dr. Green ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ